ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กันในแมป เส้นทางสู่ความหวังนะฮะโอเคมาอ่านกันเลยขอต้อนรับสู่แมป เส้นทางสู่ความหวังและตาย YouTube Hunter Demon นะฮะ เนื้อเรื่องลงไปดูด้านล่างเลยโอเค อย่าลืมกด Subscribe หรือติดตามด้วยนะโอเคครับเดี๋ยวไปกดให้ขอให้สนุกนะครับ ให้ผมกด Subscribe คุณมากดให้ผมด้วยนะเดี๋ยว ใครที่มาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดนะฮะก็กรุณากดด้วยนะฮะโอเค เนื้อเรื่อง อะไรเนี่ยอยู่ดีๆฉันก็เกิดที่นี่ ฉันจำอะไรไม่ได้เลย จะทำได้ไงจะจำได้ไงก็แกตายแล้วเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปแล้ว เบื่อตัวหนังสือสีแดงอ่านไม่ค่อยเห็นเลย อยากคืนชีพไหมล่ะ อยากสิครับ ตามหาหัวซอมบี้ นี่สิ ตามหาหัวซอมบี้สิเท่าไหร่ล่ะครับ25หัวเอง25หัวมึงเรียกเองเหรอไอ้บ้า อะไรเนี่ยแกจะตาย หรือ รอดขึ้นอยู่กับแก พร้อมแล้วก็เริ่มเลยครับ อันนี้อะไร กฎกติกา ห้ามทุบบล็อกห้ามโกงนะครับ เดินตามบล็อกอิฐ อย่าลืมให้เครดิตด้วยนะ ตัวละครต่างๆเข้าไปดูเข้าประตูดู ปิด monster ด้วยโอเคผมปิดไปแล้วนะ อะไรเนี่ย อะไรฉันชื่อเจมส์ ข้าคือ devil หรือปีศาจนั่นเองนะ devil ถ้าเจอป้ายมีรูปแบบนี้ รูปนี้คือ พูดความจริง คือพูดโกหก อย่างนี้คือพูดจริงอันนี้คือพูดโกหกโอเค พูดจริงจะมีเต็มหน้าพูดโกหกจะมีแค่ไม่มีตาข้างหนึ่งนะโอเคจะจำไว้นะโอ้ อันนี้ผมได้เล่นไปแล้วนะมันจะมีอยู่ในกล่องนี้4นะฮะแล้วก็เดินตามไปนะฮะโอเค ตอนนี้ผมก็ได้มา4นะฮะ เนื่องจากคลิปที่แล้วผมอัดไปแล้วนะฮะแต่จะกดตัดคลิปไปเผลอกดหยุดคลิปเฉยเลยอันนี้ผมก้าวไปแล้วนะฮะอันนี้มี2นะฮะ เอ้ยมี3นะอันนี้พูดความจริง ปีนต้นไม้สิจะได้ไปต่อโอเค ปีนปีนปีนฉันคือทาซาน วู้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ก็พูดความจริงกระโดดไปสิ ไปไปไปลุยลุยลุย go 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 คันทุยไม่ใช่ ไม่มีป้ายนะ เฮ้ยโดนหลอกอะเปล่า โดนหลอกจนเจ็บเลยครับ <laughs> โอ้ย เฮ้ยอะฮ่าฮ่าฮิกะปาปิกะ โอ้ ได้มาอีก3โอเค10แล้ว อีก15หัว เอาลง เค อะไรเนี่ย เดินไปเลย อันนี้พูดความจริงนะฮะ แป๊บนะ ขอตั้งก่อน ขอตั้งหลักก่อน เอ้า ชิบไก่แล้วเจ้ามืด What the heck man อะไร สวัสดี ฉันชื่อเบียร์ เอาของไปสิ เผื่อจะช่วยได้ ช่วยได้สุดๆครับ อีก10หัวผมขอได้ไหม ไปลงถ้ำ มืดพอดี ลงถ้ำพอดี โอ้ มีให้นอนด้วย สุดยอด เซฟ นะ เชื่อสิ กันตาย อันนี้พูดจริง เซฟเลย มืดพอดีแม่ มันจะเป๊ะไปไหนเนี่ย อะไรนี่ อะไร ซ้ายดิ ขวาร้าย ซ้ายดีขวาร้าย เลือกแล้วเดินไปเลย ห้ามหยุด เลือกให้ถูกนะ ยังจำได้ นี่โกหก อันนี้พูดความจริง งั้นเราจะไปทางขวา เหยียบแล้วเกิดอะไรเนี่ย เก่งมาก เอาของไปเลย โอ้ ได้อีก3แล้ว เชดเด้ อันนี้คืออะไร อ๋อ ทอส ไปไปลุยลุย go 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 เฮ้ย โอ้ ตกใจค้างคาว ลืมไปเราปิดมอนไว้ เดินตามอิฐนะ อ๋อ นี่ เกือบแล้ว เกือบไปแล้วอ่ะ โอ้ย มันกระตุกเว้ย อัดคลิปแล้วมันยังกระตุกเนี่ย ในนี้มีอะไรเปล่าเนี่ย ขอไปส่องนิดดิ โอ้โห มีฮะ มีหลุมเบิ่มเลยอ่ะ อะไรเนี่ย เขียว สวัสดี ฉัน สกายเล็ก อ๋อ ของคนที่ผมไปโหลดแมปมานะ โอเค เอาของไปไกลถึง เอาของไปใกล้ถึงแล้วนะ ขอบคุณครับ ให้มาหัวเดียวทำพื้นนี่ พี่ให้ผมมาแค่หัวเดียวทำพื้นนี่ อะไร อันสุดท้ายแล้วเข้าไปเลย อาจจะอะเดี๋ยวอันสุดท้ายเขาบอก25ไม่ใช่หรือ เอาก็ได้เอาปิดด้วยอะ อะไร จบแล้ว สนุกไหมบอกด้วย สนุกมากครับ อยากให้ทำแมปอีก ไปคอมเมนต์บอก ขอบอกตรงนี้นะ บอกในคลิปนะเผื่อคุณมาดูนะ อยากให้ทำต่อไปหลายๆ แมปนะ โอเค ไม่ดีตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะ โอเค ดีดีอะ YouTube Hunter Demon นะ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะ คุณมาดูคลิปผมด้วยนะครับ ถ้าแกคืนชีพอีก ค่ะ มีคนมาฆ่าแก อ้าว ชิบไก่แล้วจะคืนทำไมเนี่ย แต่ถ้าไม่อยากคืนชีพ อะไร รีบแป้นอะไรไม่รู้อ่านยาก อะอย่าเข้าไปอ่านก่อน อ่านแล้วนี่ ในกล่องก็ไม่มีอะไร ไปลุย ชิบหายแล้ว โอ้โห โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผม ขอบคุณครับ